วันนี้พักที่โรงแรม Your Place มหาสารคาม มองไปที่ระเบียงมีดนตรีไฟแสงสีสวยมาก พลาดไม่ได้ต้องลงไปเที่ยว เดินมาถึงตลาดใหญ่มาก ชื่อว่าตลาดวังยาวมาร์เก็ต ตลาดใหม่ ที่จอดรถเขากว้างขวางทีเดียวเลยจ้า เป็นตลาดนั่งทาน มีดนตรีสด นั่งดื่มนั่งกินจบที่ตลาดนี้เลยจ้า มีที่นั่งเยอะมากเป็นรูปตัว L สามารถเลือกที่นั่งได้หลายที่จ้า ด้านในก็เป็นที่จับจ่ายใช้สอย ซื้อเสร็จก็ไปนั่งทานด้านนอก หรือจะซื้อกลับบ้านก็ได้ไม่ติดจ้า ตลาดนี้ใหญ่จริงๆ น่าจะเปิดยังไม่นาน ดูสภาพยังใหม่ทุกอย่างเลยจ้า ร้านส้มตำเน็ตไอดอลเขาก็มานะ มีของให้ทานหลากหลายเลือกซื้อได้เลยจ้า เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศเลย ใครผ่านมาทางนี้แวะมาได้จ้า อยู่ติดกับมมส.เก่านะคะ ใกล้แยกไปกาฬสินธุ์จ้า